ไม่ต้องยืนขึ้นนะ ต้องยืนขึ้นนะ เพราะว่าวันที่ผมตัดสินศาลโลก วันที่ผมตัดสินศาลโลก วันที่ผมตัดสินศาลโลกคดีเขาพระวิหารนะ คดี เขา พระ วิหาร เห็นลายเซ็นผมหรือยังครับขออนุญาตไปเลย เห็นลายเซ็นผมหรือยัง เห็นลายเซ็นผมหรือยังครับที่มันเด้งอัตโนมัติเห็นหรือยังครับ เห็นแล้วใช่ไหม พอดีแกชื่อหัวหน้าประยูรครับครับ มีปัญหาอะไรหัวหน้า พอดีหัวหน้าเห็นไอ้นี่มันชอบอัดด่าเองนะ เป็นหลานใช่ไหมครับหลานชาย เดี๋ยวเขาปักหมุดดอกจันกันนะ ทุกกระเบียดนิ้วเลย ไม่ไงพอดีมันมีหลายเจ้าครับครับ ชื่ออะไรไม่รู้ครับครับ รู้จักแต่ชื่อเล่น ชื่ออะไรนะไม่ต้องขึ้นมาแกบอก ชื่อมันชื่ออะไรนะไอ้นี่ ออฟครับออฟ ออฟ OF ออฟ ผมนั่งขัดสมาธิแล้วนะครับไม่เป็นไรครับครับตามสบายเลยครับ พอดีมีคดีอะไรครับ คดีของ คนนี้เหรอ เกรซมาสติกเหรอโอ้ยผมไม่สนใจครับครับ ผมทำคดีมาเยอะอยู่นะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า ผมมาติดตรงนี้ครับ ตรงที่ ผมมาอยู่สกล แล้วมาทำงานเชื่อม มาอยู่กับพ่อตา เป็นคนที่ไม่รู้หนังสือ ไม่รู้หนังสือด้วยซ้ำไป ผมบอกว่า บางวันผมไม่ใช่บางที อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กับประเทศไทยก็ได้ หรือเซอร์ไพรส์กับใครก็ได้ เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ซอโซ่กันแล้วนะครับครับ เซอร์ไพรส์ เซอร์ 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 ไพรส์ ไม่เขียนซะดีกว่าครับ ถอดแว่นดีกว่าครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับ กลับใครบางคนครับ นะ อันนี้แค่มาตั้งเฉยๆนะครับคนที่เข้ามาเห็น แล้วก็ถ่ายรูปออกไปว่าภรรยาผมทำงานอยู่ที่ไหนนะ ผมจะไม่พูดมากนะ พอดีผมตัดสินศาลโลกมาแล้วนะ ผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับใครก็ได้นะ คำว่าเซอร์ไพรส์นะ นะ นะ นะดอทคำนิบุญนะ ผมจะไม่พูดมากนะดอทคำนิบุญนะ ผมตัดสินศาลโลกมาแล้วนะ